ปี 2027 ไทยเตรียมสร้างพลังการรบทางอากาศครั้งใหญ่ ด้วยเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่อันตรายที่สุดในโลก AH64E Apache Guardian จากสหรัฐอเมริกาความเร็วสูงถึง 365 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมจรวด Hellfire ปืนกล 30 มิลลิเมตร และเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ล่าสุดนี่คืออาวุธที่สามารถเปลี่ยนโฉมกองทัพไทยได้หรือไม่ เราจะพาคุณเจาะลึกสมรรถนะราคาจัดซื้อและผลกระทบในอนาคตอย่างละเอียด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Auto Carcrafted ช่องที่อัปเดตทุกข้อมูลยานพาหนะทางทหาร รถยนต์และเทคโนโลยีการบินจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้เลยครับ ในปี 2027 กองทัพบกไทยได้ตัดสินใจจัดซื้อ AH64E Apache Guardian จำนวน 6 ลำจากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดของตระกูล Apache และถูกออกแบบมาเพื่อการรบสมัยใหม่โดยเฉพาะ AH64E ถูกพัฒนามาจากรุ่น AH64D Longbow โดยมีการอัปเกรดหลายด้านไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธระบบสื่อสารระบบตรวจจับเป้าหมายและการรบแบบ Network Centric Warfare มาพร้อมกับเรดาร์ and APG 78 ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้มากกว่า 100 เป้าหมายพร้อมกันและล็อกเป้าโจมตีได้ 16 เป้าหมายในเวลาเดียวกัน ความสามารถในการบินของ AH64E ก็ไม่ธรรมดาสามารถบินได้เร็วถึง 365 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบินต่อเนื่องได้ไกลถึง 476 กิโลเมตร มีระบบ FLIR และ Night Vision สำหรับภารกิจในเวลากลางคืนติดตั้งอาวุธหลักคือจรวด AGM 114 Hellfire จรวดนำวิถี Hydra 70 และปืนกล M230 ขนาด 30 มิลลิเมตร หนึ่งในความพิเศษของ AH64E คือระบบการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยรบอื่นๆ ทั้งทางอากาศภาคพื้นดินและดาวเทียม ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจและการรบแบบร่วมกันได้อย่างยอดเยี่ยม สำหรับประเทศไทยการจัดซื้อในล็อตแรก 6 ลำนี้คาดว่าจะใช้งบประมาณรวมประมาณ 576 ล้านดอลลาร์ หรือราว 25,000 ล้านบาท ซึ่งรวมถึงค่าตัวเครื่องอะไหล่การฝึกอบรมและระบบสนับสนุนทั้งหมดราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ 96 ล้านดอลลาร์ การส่งมอบและการฝึกนักบินไทยนั้น จะดำเนินการร่วมกับกองทัพสหรัฐอเมริกา ซึ่งพิกัดประจำการของ AH64E ในไทยคาดว่าจะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นฐานของกองบินทหารบก แม้ว่าจะมีเสียงวิจารณ์เรื่องงบประมาณ แต่ฝ่ายความมั่นคงของไทยให้ความเห็นว่า นี่เป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพไทย ในยุคที่เพื่อนบ้านในภูมิภาค เช่นเวียดนามอินโดนีเซียและมาเลเซียต่างเร่งพัฒนาอาวุธทันสมัยเช่นกัน ในมุมมองของนักวิเคราะห์การทหาร AH64E ถือว่าเป็น Game Changer สำหรับกองทัพไทยเพราะเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถต่อรับใช้ได้ทั้งภารกิจต่อต้านรถถัง ปราบกบฏการลาดตระเวน หรือแม้แต่ภารกิจสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด Close Air Support อีกทั้ง AH64E ยังสามารถปฏิบัติการได้ในทุกสภาพอากาศ ทั้งกลางวันและกลางคืนมีความคงทนสูงดูแลรักษาง่ายเมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นเก่า และยังรองรับการอัปเกรดซอฟต์แวร์ในอนาคตได้อีกด้วย ความสำคัญของ AH64E ยังอยู่ที่ ความน่าเกรงขาม เพราะการมีอาวุธแบบนี้ในครอบครอง เป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพด้านความมั่นคงระดับสูง ที่สามารถสร้างอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศได้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องติดตามต่อจากนี้คือ การวางยุทธศาสตร์ในการใช้อาปาเช่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเช่น การจัดโครงสร้างหน่วยรบใหม่การดูแลรักษาอะไหล่และคลังอาวุธ และการฝึกนักบินรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง และทั้งหมดนี้คือข้อมูลล่าสุดของ AH64E Apache รุ่นใหม่ของไทยในปี 2027 คุณคิดอย่างไรกับการจัดซื้อครั้งนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Carcrafted ของเราสำหรับคลิปใหม่เกี่ยวกับเครื่องบินรบ รถถังหรือเฮลิคอปเตอร์จากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ